ช่วงนี้ไปดูการสรุปผลการเยือนเวียดนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ โดยไทยและเวียดนามเองก็พร้อมส่งเสริมความร่วมมือเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์การค้าระหว่างกัน พร้อมตั้งเป้ามูลค่าการค้าปีนี้เกิน สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐครับ นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยถึงการเข้าพบหารือทวิภาคีร่วมกับนายกรัฐมนตรีของเวียดนาม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเวียดนาม ระหว่างการเดินทางเยือนประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ โดยมีการติดตามผลความร่วมมือที่ผ่านมา และก็วางทิศทางความร่วมมือในอนาคตให้เป็นยุทธศาสตร์มากขึ้น เพราะในปีหน้าไทยและเวียดนามจะครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตและลดขั้นตอนต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ธุรกิจไทยลงทุนในเวียดนามมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นการปูทางสำหรับการเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี โดยได้เสนอให้มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อวางเป้าหมายและยุทธศาสตร์ทั้งหมดร่วมกัน ก่อนการเดินทางเยือนของนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีเวียดนามก็เห็นด้วยนะครับ และหวังว่าจะได้พบกับนายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อนำไปสู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้เวียดนามยังเห็นพ้องที่จะมีความร่วมมือด้านการพัฒนาความมั่นคงทางพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานสีเขียวและก็ปิโตรเคมี รวมทั้งสนับสนุนการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐาน เส้นทางคมนาคม ตามยุทธศาสตร์ The Three Connects Strategy และข้อริเริ่ม หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทางของไทยด้วย ขณะเดียวกันก็มีการหารือถึงการตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งต้องอาศัยการทำธุรกิจร่วมกันผ่านความร่วมมือระหว่างไทยเวียดนาม ในการเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าหากทั้งสองประเทศสามารถทำได้ จะทำให้มูลค่าการค้าไทยและเวียดนามนั้นสูงกว่าเป้าที่ตั้งไว้แน่นอน